เข้าร่วมรับการอบรมทุกท่าน กับผมนายธวัช ศรีเพชร ปลัดเทศบาลตำบลเจ็ดเสมียน
เรียน ผู้ฝึกอบรมทุกท่านกับผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมและให้ความรู้เกี่ยวกับอัคคีภัยแก่ประชาชนในเขตเทศบาล ครับ
ถังดับเพลิงถังนี้เขาเรียกว่าเป็นถัง ดับเพลิงเบื้องต้นทำนี้ฉีดถึงนะครับ มันได้ไกล 3-5 เมตร 6 เมตรฉีดได้ นะครับ ยิ่งดึงสลักใหม่ๆเนี่ยฉีดได้สบายนะครับ ทีนี้ถ้าเรามามีอยู่ที่บ้าน ผมจะแนะนำวิธีการตรวจสอบให้ 1. ถังตัวนี้นะครับ มีวิธีการตรวจสอบก็คือ ดูตามสลักมีรอยแกะไหมเบสิกง่ายๆ สายตัวนี้ มีการแตกหักไหม นะครับ แตกหักซีลรั่วไหม ตัวนี้ไม่ต้องไปเปิดออก เห็นไหมครับ ที่มีอุดตัวนี้ครับยังไง เห็นไหม มันจะลงอย่างนี้จริงๆลงนี้ ใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดยังไม่มีใครเปิดใช้เลยเอาไว้นานแล้วมันตกมาอย่างนี้ ถังก็ยังหนักอยู่สลักยังไม่ดึง ถ้าเกจไม่เสียแสดงว่ามีการรั่วซึมตามซีลต่างๆ
จำให้ขึ้นใจจำให้แม่น การ CPR หรือการปั๊มหัวใจใช้กับบุคคลประเภทเดียวครับ คือคนที่หัวใจหยุดเต้น หรือคนที่ ตายไปชั่วขณะ นะครับหัวใจหยุดเต้น ไม่เกิน 4 นาที นานสุดไม่เกิน 10 นาที นะครับ ถ้าเรา CPR เป็น วางกดถูกจุด โอกาสรอด 40 60 แต่ถ้าใช้ควบคู่กับเครื่อง AED โอกาสรอด 70% ได้ครับแขนตึง หลังตึงนะครับนั่งเลยครับเปิดส้น แขนตึง แนวดิ่งตั้งฉาก มือข้างที่ไม่ใช้ ให้ทำการครับสอดแล้วล็อกปลอดภัย
ความปลอดภัย
ไฟ
ไฟ
ควัน
ควัน
น้ำมัน
น้ำมัน
แก๊ส
แก๊ส
สถานการณ์ปลอดภัยร่วมมือมาด้านหน้า ชูหัวแม่มือขึ้น ปอแรกครับปอสองปลุกครับเคาะหัวไหล่9 ครั้ง 1 2 3 1 2 3ไม่ไหวนะครับฝืนไหมครับ ไม่รู้สึกตัวไม่มีการตอบสนองชูมือ ชูมือขวาขึ้นครับข้างเดียวครับ พร้อมกับประชาสัมพันธ์หรือร้องขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วย ใครมีโทรศัพท์ โทร169สวยครับแบบผู้ใหญ่กุ้งครับเห็นไหมครับกดถูกจุดไฟกระพริบ
เนี่ยตอนนี้มันไฟแดงอยู่แล้วกดถึงจุดปุ๊บจะเป็นไฟเขียว
กดให้นั่งเลย พี่ปั๊มเลย
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
ผ้าอะไรก็ได้ทำการขยุ่ม แล้วปิดไปที่บาดแผล ผ้าทำการล็อกเลย กดล็อก กระตุกขึ้น กดล็อกเอาปมอยู่ด้านบนนะครับแม่ปมไว้ล่างเพราะอะไรครับปมที่เราจังหวะที่เราผูกรัดเนี่ยปมมันจะไปกดทับบริเวณอะไรครับ แผลจะเป็นการห้ามเลือดเพราะอะไรกลัวเจ็บนะครับไม่ต้องกลัวเจ็บเพราะอะไรมันมีผ้ารองรับอยู่แล้ว หลังจากนั้นผูกเลยครับเวลาผูกนะครับอย่าผูกแบบกระตุกมันสามารถหลุดได้ให้เราผูกแบบเงื่อนพิรอดฝาทับซ้ายซ้ายทับฝาแกะง่ายมันจะไม่การกระตุก
เรื่องของถังแก๊สที่บ้านเราเนี่ยมีใช้กันอยู่ทั่วไป นะครับแก๊สที่อยู่ในถังจะมีสภาพเป็น น้ำหรือเป็นไอ เป็นน้ำแก๊สแบบนี้ นะครับซึ่งจะมีความเย็นจัดนะฮะและแก๊สจะไม่มีสี
ปลาสองข้างเลยพี่บอก
ทำไงนี่ตอบไม่ถูกทุกอย่าง
มันมีกลิ่นไหมครับ
นะ
มีกลิ่น
ทำไมถึงมีกลิ่น
เวลาแก๊สรั่วเราก็จะได้รู้
เพราะว่าโดยธรรมชาติของมันแล้วเนี่ยไม่มีสีไม่มีกลิ่นทีนี้ถ้าเกิดแก๊สมันรั่วสีก็ไม่เห็น กลิ่นก็ไม่มีอีกทำไงครับอันตรายกับบ้านเราไหมเกิดอันตรายกับบ้านเรามันรั่วอยู่บ้านเราง่ายๆไม่ต้องทำอะไรเลยทำไงครับ ปิดวาล์วนะ
นี่ครับจับไว้ จับสลักอย่างเงี้ยครับ
เสร็จแล้วใช้4 นิ้วสอดไปข้างใต้แล้วก็ยกขึ้นครับ
ยกขึ้นไม่ได้บีบนะครับยกขึ้น
ยก